คุณวันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน ในการเล่นเบสบอลสักหน่อย ซึ่งตอนนี้ ผมจะชนะ ด้วย skill ยามีของผม โอเคครับ เราได้กล่อง อันนี้มาหนึ่งกล่อง ปึ๊บ ได้เป็นไร อ๋อ ซ้ำ ดำนี่กันมัน มา รอบ อีโมดประกันนะ เอ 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 โย โอเคผู้สน <coughs> ชนะได้แน่ทุกคนเชื่อผมไหมว่าผมจะชนะ ถ้าผมถ้าผมเนี่ยไม่ชนะเนี่ยเออกด ไม่ต้องกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดไลค์ด้วย แต่ถ้าผมเนี่ยชนะเนี่ยคุณต้องกดติดตามผม แล้วก็กดไลค์ผมด้วย โอ้ โอเค ออกมาก่อน โอ้ ตาเรายังไม่มาสินะ หนึ่งศพ มา อ๋อไม่โดนเรา อ่ะครั้งนี้โดนแน่ มาเลย อ้าว อ้าว ผมตาย ผมตาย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 โอ้ไม่ผมตาย ไม่เป็นไปไม่ได้ไม่ผมไม่ถึง โอกาสขนาดนี้มีเก้าพันซื้ออะไรได้เก้าพันเจ็ดร้อยสามอันนี้ skill อะไร นี่ what อ๋ออ๋อ จับศัตรูเหรอล็อกศัตรูไว้กับเรา กลับไป ที่สุด ในขณะที่เราพวกเขาสถานที่ อ๋อ โอ้หนึ่งหนึ่งพันสอง หนึ่งพัน เจิด วิญญาณมังกร ปล่อยมังกรออกไป กับลูกบอล ตัวที่เขาตีอ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยว โอเคมันก็มันไม่มีอะไรน่าสนใจมาก เวทผมก็ยังไม่ได้ตังค์ผมก็ไม่มี โอเค ผมขออีกสักตาไม่ไหวนะฮะผมขออีกสักตาหนึ่งทุกคนอย่าพึ่งว่าผมแกะ ผมขอร้องผมขอตาหนึ่ง ตานี้ตาจริงแล้วตานี้ตาจริงแล้ว เออมาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวละ เอ้ยปิดอันนี้ไม่ได้ ย้ายมาอยู่เนี่ยกันเกะกะ มามามา อันนี้ตาน่าจะ นี่ หนึ่งตบ เราจะไม่เดินมากแล้วกัน เกิดอาจจะชนะ ดูนะ โอ้ยค้าง โอโอเค โอเค
ยินดีเพิ่มพูนให้คุณเสมอ ถ้าหากว่าคุณมีบริการส่งระบบ
โอเคโอเค
แต่งไปทำไม แต่งได้อะไร แต่งก็เป็นคนใช้ สวยหลักใส่ ยาย
โอเค
หนูเอา
ตอนนี้ผม
เลือกกางเกงยีนดีๆไปให้
กำลังจะผ่านแล้ว ผมเป็นคนที่
เพื่อนหนูไหมลูก
สี่ โอเคสามเก็บขอบสอง
ไม่ใช่ว่าใส่หนูใส่ไม่ได้แล้วเพื่อนหนูน่าจะใส่ได้
เร็วเร็วมานี่มานี่ โอ้โอ้ โอ้มีสี่มีสี่ไม่ใช่คิดคิดว่ามีสี่
เพราะว่า ไอ้นี่ปะ ไอ้ตัวนั้นมันตัวเล็กนะเพื่อนหนูอะ
อ๋อเหลือสามแล้ว
แต่แต่อะ
ฟึบ
ไม่เล็กไม่เล็ก อ่ะแล้วใครเล็กอะ
มีบีทมีแก้ว
ฟึบ
เหรอบ้านบีมีตังค์ไหมอะ
โอ้เย่ ว้าว คนที่สอง
ทิ้งให้เสียตังค์เลยเสื้อผ้าดีๆขอทำนี้นะ
อ้าว โอ้โอ้ ผมไม่น่ากดใช้เลยโอ้ ไม่ อะไรอ่ะ โอ้โหเธอชื่ออะไร เราไทยอะ โอ้โห
อร่อยอ่ะ
วัดแถวนี้เขาพูดอะไรกันมา มันไม่ใช่หน้าที่เรารับ รับ ได้เปล่า เหลือนิดเดียวอยากได้ โอเกมผมขอร้องช่างเถอะเฮ้ยเริ่มเกมมันได้ดีกว่าเกือบแล้วไม่เอา ไปหนึ่งตบ ครั้งนี้ข้างซ้ายผมขอข้างซ้าย โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันเกือบผ่านแล้วถ้าไม่กด skill ก็ รอดแล้ว ตีกันรัวๆตีกันสนั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าเก็บศพ เก็บศพแบบงงๆ ไอ้นี่ เก็บสาม โอ้ยอีกแล้ว แบบนี้อยู่เรื่อยเลยเทศกาลตรุษจีน เปิดเดี๋ยวนี้เทศกาลตรุษจีนนี่ หมุนเหรอมีโอกาสได้มังกรเหรอ อ๋อโอเคโอเคแล้วว่าแต่นั้นมันหาจากไหน เซิร์ฟเวอร์ อันดับเซิร์ฟ โอ้ไอ warp ได้ด้วย ถ้าเด้งออกนะเลิกเลย ไอขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย โอเคไอมาแล้ว ไปรัวๆเดี๋ยวนะ อือหือ อือหืออะไรวะเนี่ย คือผมเข้ามาเล่นอะไร ผมเข้ามาเล่นอะไรกันวะเนี่ย เห็นแมวแล้วรู้สึกจะไม่รอด ผมไม่รู้เลยเนี่ยผมเล่นอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันเล่นอะไร เออออกไงดีมันออกยังไงอะ ร้อย คือช่วยผมด้วยผมออกยังไง เออเออผมบอกได้แล้ว โอ้ อะไรอ่ะอ๋อเข้าใจแล้ว คืออย่างนี้ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในแมปใช่ไหมแต่ถ้าเราลูกบอลหาเราเราตี แล้วลาวามันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ โอเคเข้าใจแล้ว โอ้เดี๋ยวมันบอกว่าหมุนหนึ่ง หมุนหนึ่งนี่ใช้อะไรอ๋อไอ้นี่เหรอ ใบเหรอตั๋วหนึ่งอันเนี่ยเอ้ยรับมาละมา ขอขอขอท่าเต้นอะขอท่าเต้นหรือไม่ก็ดับ เออเห็นว่าใกล้เก้าเปอร์เซ็นต์เว้ย แค่เก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ เออ ดาบสีอะไร ห้ามใช้ โดนห้ามใช้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราหัวอะไรยังใช้ได้อยู่ เอาไปกินได้อันนี้มาอู้แดงเอาเรื่องอยู่แดงเอ้ย แดงอ้วได้แดง อันต่อไปขอท่าเต้นอันละหกเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ ได้ดีนะอันละหกเปอร์เซ็นต์อ่ะผมมา มันไม่มีหมวดให้เลือกได้เลือกแบบนี้อันเดียว ไหนๆก็มาเล่นแบบนี้ดีกว่า กดไลค์ผมก็ได้นะ นะผมขอร้องอ่ะผมอยากดัง ผมอยากดังผมอยากดังมากๆเลย ผมขอร้อง อะไรกันวะเนี่ย กลับไป โอ้ยผมตกอีกแล้วมึนมากมึนมากมึนมาก โอเคผมแตกครับทุกคน เด็กง่ายๆมากแตกแบบง่ายๆอ่ะ ยังงงอยู่เลยอ่ะ ทำไมทำแบบนี้กับฉัน แล้วก็ตั้งท่านี้ที่นี่ฉัน โอเคอ่ะ หมดนี่ไหนก็มาแล้วผมอยากได้อีกวันนึง ท่านั่นคือท่าอะไรวะหกเปอร์เซ็นต์อะเออ ใช้ไฟ เออมีมีดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยเพิ่งเห็น กับมีดยี่สิบหกเออนั่นก็ได้ มานะ มีดมีมีดเก้ามีดหกเปอร์เซ็นต์มีดยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคตอนนี้ไม่ใช่เวลามาดู มีผู้รอดคนเดียว โอ้โหสู้กันอยู่บนนี่เหรอ ยังปีนกันอย่างนี้เหรอปีนสูงมากเลยเนี่ยปีนสูงกันคนอยู่ด้านล่างมันปีนขึ้นมาขนาดนี้เลยเนี่ยมาสู้กันเนี่ยดูเดือด โอ้โหจบ ตัดสินจบแบบรู้ชะตากรรม เน็ตก็กากอ่ะ เน็ตมันกาก เน็ตมันกากก็อย่างนี้เน็ตกากอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ด่านใหม่เฮ้ยด่านใหม่ว่ะ แต่น่าจะทากรรมยากอ่ะ ด่านใหม่แต่ยากเนี่ยแหละโอ โอเคด่านใหม่ยาก โอเคด่านใหม่และยากด้วยเย้ ยาเออ อย่างน้อยก็ไม่นะ เดี๋ยวน่าจะไปกันยังอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย ไอ้เข้าใจแล้วทำไมมันเล่นยาก โอ้ได้กล่องมาอีกกล่องดีเนาะ โอเค ได้จำ หนึ่งพันแล้ว เออว่ะหนึ่งพันมาซื้อ skill อะไรได้ปะ โอ้ skill อันนี้ skill ดึงก็ไม่ได้ด้วย skill นี้ก็ไม่ได้นี้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค skill นี้ได้ อะไรอะความเชื่อมั่นที่แน่นอน การ ชีพสี่พันตรวจจับ โอเคไม่ต้องสนอะไรมาก อ่านานานา อืม โอเคโอเค ด่านเดิม เพิ่มเติมคือผมไปสีน้ำเงินเหมือนเดิม โอ้ยอายอยากไปสีน้ำเงินมานานแล้ว เล่นแบบนี้หา ยากมากแต่ยังดูบอลได้อยู่ กูเอาอีกแล้วเป็นไรนักนะ โอเคโอเค เลิกเล่นแล้ว อ๋อ ผมขอกลับเลย ย้อนกลับหมวดอันดับการฝึกซ้อม เลิกเล่นแล้วแบบเราไม่รู้อย่างกันเลย แม่ก็เราไม่รู้ ว่า กินแล้ว ขนาดนั้นได้อะฮะ โอเค แล้วก็เข้าโหมดนี้นะ
เอาหมอนเอาทีมบอส
โอ้น้ำไฟน้ำ โอ้ได้น้ำด้วย skill skill น้ำเออเมื่อกี้ร้อนอยู่พอดีเมื่อกี้อยู่กับลาวานี่มี skill นะเออน่าจะเลือกไฟเว้ย เออน่าจะเลือกไฟเว้ยหนึ่งห้า เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวคืออะไร เดี๋ยว ไม่รู้แต่เก็บเหรียญนะเก็บเหรียญเอาไปแลกแทน ไอ้เชี่ยแม่งแคคเปอร์ อ่ะ โอเค ขอครั้งนี้ครั้งเดียวเอ๊ะ โอเคผมรู้อะไรอย่างนะ เกมอะไรวะเนี่ย คือไม่เกมมันใช่ไหมจะเล่นแบบเดิมเหมือนเดิมอ่ะเออน่าสนใจนิดหน่อยนะ มาเริ่มเป๊ะเลยนี่ เพิ่มเติมคือมีฉาม โอเค ตะกิวไม่เกี่ยวแล้ววันนี้ สายฟ้า ไฟ สายฟ้า น้ำแข็งโลก มังกร โอเค เมื่อกี้ไฟเนาะเลือกไป ตั้งต้องโชว์เลยผม ร่วมด้วยมาร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> เออติดไปด้วยติดไม้ติดมือมาด้วยเออแล้วก็เหมือนดาบอย่างเงี้ยไงเอออย่างเงี้ยก็เหมือนดาบ ดาบธงกับธง อืมอ่ะเล่นอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวบอลมันเป็นไรอ่ะ โอ้โหเห็นแบบนี้ไอ้ดูชะตากรรม โอเค ไอ้รู้อย่างหนึ่งคือทุกคนที่นี่หยุดโดน อ๋อเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเหรอ ทีมสีน้ำเงินชนะ เย้มันมีเลเวลตรงนี้ด้วยอ๋อโอเคเกิดโลกใหม่สิ ไม่ผมไม่สนว่าผมจะเก็บไป ผมจะเก็บตรงเนี้ยเออจะเก็บอ๋อ ไอ้จะเก็บเจ้านี่ โอ้โหเก็บกันเรียบเลย เอ
มันของตัวนี้ เป็นทางเป็นที่ไหน อืม แล้วก็มีสองตัว อืม โอเคค่ะ อืมอันนี้ก่อนเป็น แล้วสี แล้วก็ นะคะ ทำแบบนี้
เอาเอาเอา โอ้อะไรอะ
อื
อะไรอะเมื่อกี้เนี่ยทำเน็ตมันถัก
ม
โอเคมันจะฟังไฟ
น้องเป็นน้ำแข็ง
โอเคครับผมแค่เราคือถึงเวลาแล้ว แพ้ ใช่ผมแพ้ อ่ะ อ่ะทุกคนขอร้องกดไลค์ผมกดติดตามผมด้วยนะขอร้องผมจะเกิน แค่นี้แหละ ติดตามกันไป เอ้ย กดติดตาม กดหัวใจเอ้ยกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะอย่ากด dislike นะ ผมไปก่อนละ
อืม
บ๊ายบาย